เกิดเป็นประเพณีประจำถิ่น ที่ยังสืบทอดตราบจนปัจจุบัน
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอน้อมนำผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่การแสดงประกอบแสง สี เสียง งานบุญกฐินถิ่นช้างใหญ่สุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชื่อชุดกฐินทานการบุญมงคลวิถีคนกับช้างเมืองสุรินทร์
เป็นงาน กฐินนะครับ ซ้อมใหญ่นะครับ
นับการเวลาหลายพันปี ธรณีนี้ เป็นพยาน ความทุกข์ทรมานของเหล่าราษฎร ทำให้พระองค์รู้สึกปวดร้าว เป็นทุกข์มากกว่าความทุกข์ส่วนพระองค์
ในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ลัทธิวัชรยานตันตระในอินเดีย ได้สร้างพระผู้ประทานกำเนิดพระ อาทิพุทธะ พระพุทธเจ้าสูงสุด ผู้ประทานกำเนิดพระชินพุทธะทั้งห้า นามว่าพระมหาไวโรจนะ ลัทธิวัชรยานตันตระ เกิดจากการผสมผสานคติความเชื่อในอำนาจอานุภาพของเหล่าเทพเจ้าในฮินดูตันตระ พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ จึงกลายเป็นพระผู้มีอำนาจและอานุภาพเหนือกว่าเหล่าเทพเจ้าฮินดู
ความเชื่อเหล่านี้ปรากฏหลักฐานชัดเจนที่ปราสาทบันทายชมา ที่สร้างขึ้นตามคติความเชื่อในรัฐ
ช้างถอยหลัง ช้างถอยหลังเป็นหน้ากระดาน ช้างหลังขึ้นมาครับ ช้างหลังขึ้นมา นางรำกระซิบบอกควานด้วย ขึ้นมาเป็นหน้ากระดาน เข้ากันเลย โอเค ประมาณนั้นครับ ขึ้นมา เพลงตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มหน่อยนะ เพราะมันเบา
ความเจริญรุ่งเรืองแห่งอารยธรรมขอมในดินแดนนี้ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีมากมาย
ช้างสี่ตัวออกมาเลย
ทั้งปราสาทน้อยใหญ่
ช้างสี่ตัวออกมาเลย
ชุมชนโบราณ และศิลปวัฒนธรรม ที่ยังคงสืบทอดตราบจนถึงปัจจุบัน เมื่อความเจริญถึงจุดสูงสุด ย่อมแปรเปลี่ยนไปตามวัฏจักร เสมือนพระอาทิตย์และพระจันทร์ ที่หมุนเวียนกันสว่างและดับตามธรรมชาติ
ออกมาเลยพี่พลอยมาเล่นฝั่งฝั่งนี้
อันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพชนมาจนถึงปัจจุบัน
ช้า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  อายุตรงนี้ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เช่น ชุมชนในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำมูล
แล้วก็คุยกัน
น้ำชีแห่งนี้
เออ
ยังคงรักษาความเชื่อและปฏิบัติตามธรรมเนียมอย่างไม่ขาด
อย่าหน้ากระดานอย่าหน้ากระดานอย่าหน้ากระดาน
ชุมชน
คุณตาครับ
ช้างไปไหน
เชือกประกำที่ศาลหน้าบ้านเราทำไมมีมากมายขนาดนี้ครับ
ช้างสี่เชือกไม่ออกมาหรอ ช้างสี่เชือกไปไหนยังไม่ออกมา
หลานเอ้ย ไม่ละ
โอ้โห
ตาเป็นผู้ช่วยหมอช้างตั้งแต่เด็ก
อันนี้กระจายเต็มเวทีเลยกระจายเลยพลอยกระจายเต็มสนาม
นั่งอยู่ท้ายของช้างต่อ เรียกว่า
กระจายเลยแม่กระจาย
มะ รู้จักไหม
ไม่รู้ครับ ผมรู้แต่ว่าตอนนี้คุณตาเป็นครูบา
กว่าจะได้เป็นครูบา
เอาหล่น
ต้องเริ่มตั้งแต่มะ เป็นผู้ช่วยก่อน ตามด้วยเป็นหมอจา แต่ยังจับช้างไม่ได้นะ พอจับช้างได้หนึ่งถึงห้าตัว จะได้รับการแต่งตั้งเป็น หมอเสดียง หรือ หมอช้างเบื้องซ้าย และถ้าจับช้างได้ตั้งแต่หกถึงสิบตัว จะได้เป็น
ต้าต้า
หมอสดำ
มาอยู่ฝั่งนี้อ้อมไปข้างหลัง
หรือ
ช้างเดินมา
หมอช้างเบื้องขวา แล้วพอจับได้เก่งขึ้น ได้มากขึ้น ก็จะได้แต่งตั้งเป็น ครูบา แต่จะมีใหญ่ที่สุด คือ
เพราะว่าช้าง
กำหลวง ครูบาใหญ่ เป็นหมอช้างลำดับสูงสุด
อืม ผมอยากจับช้างป่าแบบคุณตาบ้างครับ
ค่อยๆเรียนรู้ ฝึกฝน จับช้างป่าไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเราชาวช้าง นับถือช้างป่าเป็นเทวดา กว่าจะได้มาต้องมีวิธีการมากมาย ทั้งภาษาผี ระเบียบวิธีการคล้องช้าง
ถอยหลังถอยหลัง
เส้นทางการไปคล้องช้าง
กรรมหมู่บ้านเขามีงานอะไรกันครับ
ไหว้ศาลประกรรม ก่อนที่จะเอาช้างไปถวายเครื่องสวยที่กรุงเทพ ยายเอ้ย เตรียมตัวพร้อมหรือยัง
คุยอะไรกันน้อตาหลาน พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปที่ศาลประกรรมจะไม่ทันเลิกยาม
อ่ะไปไปไปศาลประกรรมไปศาลประกรรมชาวบ้านค่อยๆไปศาลประกรรม
คุณยายคะ ผู้หญิงออกไปจับช้างป่ากับผู้ชายได้ไหมคะ ไม่ได้ เราเป็นผู้หญิงต้องอยู่บ้าน อืม ทำไมถึงห้ามผู้หญิงออกไปจับช้างป่าล่ะคะ ก็มันเป็นหน้าที่ผู้ชาย ส่วนผู้หญิงต้องอยู่บ้าน และปฏิบัติตัวตามข้อห้าม ระหว่างที่ผู้ชายออกไปคล้องช้าง ข้อห้ามอะไรคะ
เป็นการซ้อมนะครับ
ไว้
หลังจากไหว้ศาลประกรรมเสร็จ หมอช้างจะเดินทางไปจับช้าง ผู้หญิงที่อยู่บ้าน จะเริ่มปฏิบัติตัวตามข้อห้ามของชาวช้าง
จอย ช้างไปเลย วิวข้างหลังมานี่อ่ะไป
ที่เรียกว่า คลำ คลำ ใช่ มีหลายข้อที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัย ของผู้ชายที่ออกป่าไปครองช้าง แล้วมีอะไรบ้างคะคุณยาย
คุณแม่ต้องนั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
ห้ามปัดกวาดหมอช้างที่ออกไปครองช้าง ต้องใช้ภาษาผีตลอดเวลาที่อยู่ในป่าด้วย
ก็
ยาย
นี่เป็นการซ้อมใหญ่
คนที่มาสานประกำเยอะมากเลยค่ะ
นะครับ เป็นการซ้อมใหญ่นะครับพี่น้อง
จูงกะอาแมะ
ชาวบ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวช้างนะครับ
อนุแซมซาย
จุงกะ จุงกะ
ที่มาให้ความร่วมมือ
จูงกะอาแมะ
ที่มาให้
อนุแซมซาย
การสร้างนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ไหว้ไหว้หน่อยแม่ไหว้ด้วยไหม
ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ นี่อันนี้เป็นการซ้อมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ